สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ดวงรายเดือนกรกฎาคม 2568 เดือนนี้ไพ่ยิปซีอยากบอกอะไร 9 เหรียญมาเลยจ้า 7 ดาบมาเลยจ้า 3 ถ้วยเฉลิมฉลองจ้า จำคำอาจารย์ไว้นะ ถ้าตอแหลแล้วมีประโยชน์ก็จงตอแหลต่อไป การรู้จักใส่หน้ากากอยู่เป็นมันจะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องของเงิน การเจรจาทรัพย์สินบ้านรถที่ดินอสังหา ใครที่ต้องใช้ปากทำมาหากิน อาชีพที่ต้องใช้หน้าในการติดต่อเจรจา ดังนั้นน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ชีวิตแฮปปี้มีความสุข รวยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น 9 เหรียญเนี่ยหมายถึงการต่อรอง การเจรจา ขอขึ้นเงินเดือนหน่อยได้ไหม ขอเลื่อนขั้นหน่อยได้ไหม 3 ถ้วยการเฉลิมฉลองข่าวดีสิ มีการโปรโมท โปรเจกต์ใหญ่ได้นะ สำเร็จนะ เจรจาดีลกันบริษัทไหนจะประมูลได้ เราได้ เราชนะ เราสำเร็จ หรือแม้แต่การไปสัมภาษณ์งานใหม่ ก็มีโอกาสได้ เพราะฉะนั้นน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก ตอแหลให้เป็นอยู่ให้เป็นสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนงานโยกงานไปไหน แต่จำเป็นต้องอยู่ในองค์กร ร้อยพ่อพันแม่ คนดีก็มีคนนินทาลับหลังก็เยอะ อยู่อย่างไรไม่ให้เจ็บช้ำน้ำใจ อยู่แบบใส่หน้ากากเข้าหากัน โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงจบ ถ้าทำได้ดังนี้ งานประสบความสำเร็จก้าวหน้า ร่วมงานกับใครก็ไม่มีปัญหา ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เพราะฉะนั้นคนเราอาจจะเกลียดขี้หน้ากัน แต่วัตถุประสงค์เดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน ชนะสำเร็จ เงินขึ้นนะ เงินขึ้นเงินเพิ่ม ตำแหน่งขึ้นตำแหน่งเพิ่ม เจรจาค้าขายสำเร็จ ใครจะขายบ้าน ใครจะซื้อบ้าน เซลล์นายหน้า ติดต่อเจรจาโดดเด่น งาน organize งานอีเวนต์ก็ดีนะ งานที่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองสังสรรค์สังคม เปิดผับ เปิดบาร์ เปิดร้านเหล้าได้ การเงินดีไหม ดีมาก แต่รายจ่ายเยอะ ภาษีสังคมนะ เตรียมเงินใส่ซองค่ะนะ มันขัดไม่ได้จริงๆ มันต้องมีหน้ามีตาหน่อยนะแม่ หนูก็ต้องไปนะแม่ งานบวชหนูก็ต้องไป งานแต่งหนูก็ต้องไป ขึ้นบ้านใหม่รับปริญญาหนูก็ไม่ขาด เสาร์อาทิตย์เขานัดกันร้านเหล้าหนูก็ต้องไปแม่ ไม่เป็นไร ไปเถอะ เพราะว่าไพ่สังคมเนี่ย ไพ่ที่เกี่ยวกับการเข้าสังคมนะ มันค่อนข้างโดดเด่น เธออาจจะได้เงิน เธออาจจะได้งาน เธออาจจะได้ connection จากการเข้าสังคม เพราะฉะนั้นนะบางครั้งมันก็ต้องใช้เงินซื้อสังคม เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรหลายๆอย่าง แต่เงินน่ะ ไม่ใช่แค่เงินก้อนนะ 9เหรียญบางทีหมายถึงอสังหานะ อยากซื้อรถยื่นกู้ผ่านยื่นกู้สำเร็จหรือแม้แต่ไพ่แบบนี้เป็นค่าในหน้าค่าให้เปล่าหรือหมายถึงส่วนแบ่งที่ดินแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกมีโอกาสได้เพราะฉะนั้นการเงินโดยรวมดีมากแต่ไพ่7ดาบเนี่ยเธอก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะไพ่ใบนี้หมายถึงอีพวกปากหวานก้นเปรี้ยว มาหยิบมายืมมาขอพึ่งพานะอีกความหมายหนึ่งหมายถึงโดนหลอกต้องดูดีๆนะยะดูดีๆนะยะเขาพูดจาดีหน่อยนู่นนี่หลงคารมเขาเราจะโดนหลอกนะคะส่วนเลขเด่นเลขมงคลคือ379เลขเด่นเลขมงคลคือ379เราก็หมั่นขอพรพระแม่ธรณีหมั่นขอพรพระแม่ลักษมีโชคลาภส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินนะเธอโชคลาภส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินนะรู้กันนะรู้เรื่องนะ379นะที่เหลือคือใช้ปากให้เป็นประโยชน์เงินทองไหลมาเทมาใส่หน้ากากให้เป็นแล้วจะรวยเดือนนี้มีเงินก้อนเข้าแน่นอนเรื่องที่ไม่ดีเรื่องเดียวคือความรัก ก่อนจะไปเรื่องของความรักอาจารย์ขอฝาก แกช่วงนี้ฮิตมากยอดสั่งทะลุ100องค์อ่ะ100ชุดอ่ะแกเป็นไปได้ยังไงแต่ปังจริงนะลูกค้าที่กลับมาบอกแม่ดีมากแม่หนูยังไม่ได้รับของเลยออเดอร์หนูเข้าแม่หนูขายดีขึ้นมันเลิศ นาคบาศเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของนาคสองตัวกอดกันเกี่ยวกันเกี้ยวกันเป็นงูสองตัวกินหางกันเสริมดวงการเงินเสริมดวงโชคลาภมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเสริมดวงในเรื่องของการงานรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวเป็นที่รักของลูกน้องบริวารเจ้านายเสริมดวงความรักป้องกันลักซ้อนสะท้อนมือที่3ป้องกันคุณไสยและสิ่งไม่ดีชุดนี้มีติดตัวไว้ไม่อดตายใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตา239 บาทส่งฟรีการันตีความเฮงความปังย้ำการันตีความเฮงความปังจาก239 บาทส่งฟรีไม่มีปลายทางอยากได้แคปหน้าจอขอคนที่พร้อมย้ำขอคนที่พร้อมเพราะไม่มีเก็บปลายทางค่ะส่วนเรื่องของความรักทำไมถึงไม่ดีเจ็ดดาบมันเป็นไพ่ชู้ชู้รักรักซ้อนปิดบังซ่อนเล่นลับลมคมในระวังระแวงหึงหวง บางคนน่ะแฟนไม่เข้าบ้านเลยติดเพื่อนติดเพื่อนติดฝูงเข้าสังคมช่ำๆระวังนะ มันจะมีความหึงหวงระแวงกันคือไอ้คนโสดเนี่ยอาจารย์ไม่ห่วงเท่าไหร่อาจารย์ห่วงคนมีคู่เพราะว่าคนมีคู่ถ้ามันมีชู้มันนอกใจมันก็จะวุ่นวายมันก็จะเริ่มเหมือนวัวสันหลังหวะมันจะเริ่มระวังระแวงคลางแคลงสงสัยมันจะอยู่กันไม่ได้นะคะคนโสดเนี่ยกินเหล้าเข้าสังคมไปไม่ต้องอะไรเยอะนะคะระวังอย่างเดียวระวังไปเป็นชู้โดยที่ไม่รู้ตัวจะคุยกับใครจะคบกับใครจะแอบแซบกับใครก็ดูดีๆด้วยนะคะหน้ามืดตามัวขึ้นมาเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวเราไม่เก๋ไม่เลิศนะคะ เลขเด่นเลขมงคลบอกไปแล้ว สุขภาพถ้าจะผ่าตัดจะศัลยกรรมช่วงนี้ดี ระวังในเรื่องของการกินและการดื่ม โดยเฉพาะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ย้ำกินเหล้าเข้าสังคมได้แต่เธอต้องดูแลร่างกายด้วยนะจ๊ะ ตรวจตับตรวจไตหน่อย แก้เคล็ดนิดนึงสำหรับคนราศีมังกร ถวายใบมีดโกน ใส่บาตรทำบุญปกตินี่แหละ แต่เธอซื้อใบมีดโกนอ่ะ พระเขาต้องใช้โกนหัวโกนหนวดอ่ะ เธอเอาใบมีดโกนอ่ะใส่ไปในนั้นด้วย เป็นการตัดเวรตัดกรรม แต่เดือนนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังเงินเลิศงานเลิศนะ ความรักก็ดูดีๆก็แล้วกัน ไม่นอกใจกันดีที่สุด ไม่อยากให้ระวังระแวง แต่บางครั้งก็ต้องระวังนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลย ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท พิมพ์สาธุ 379 กดแชร์กดไลค์ตอบแทนค่าครูดูดวงคลิปนี้ดูฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ